สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องนี้ไม่ซื้อนะครับ ให้ความรู้อย่างเดียวนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดถึงเหรียญชนิดราคาหนึ่งบาท รัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียน ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ ข้อมูลของเหรียญนี้นะครับ ก็เป็นเหรียญชนิดโลหะคิวโปรนิกเกิลนะครับ คิวโปรนิกเกิลก็คือทองแดงผสมนิกเกิลนะครับด้วยอัตราส่วนทองแดงร้อยละ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นิกเกิลร้อยละ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับ จากขอบด้านซ้ายนะครับ มาจนถึงขอบด้านขวานะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักของเหรียญอยู่ที่ สามจุดสี่ กรัมนะครับ ขอบก็เป็นขอบเฟืองนะครับ ส่วนลวดลายบนเหรียญนะครับ ถ้าเพื่อนๆมองดูแล้วก็อาจจะรู้และทราบด้วยตนเองอยู่นั้น ผมก็จะไม่บรรยายไปเยอะนะครับ กระชับเวลาคลิปให้สั้นที่สุดเลยนะครับ ด้านที่ได้ชมอยู่นี้ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญนะครับ เดี๋ยวมาชมทางด้านหลังของเหรียญบ้างนะครับ ครับด้านนี้ก็คือทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็จะเป็นพระศรีรัตนเจดีย์วัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ หรือที่เรียกกันทั่วไปว่าวัดพระแก้วนะครับ ก็เป็นที่ประดิษฐานขององค์พระแก้วมรกตนะครับ อยู่กรุงเทพมหานครนะครับ เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ ก็ไม่ใช่เหรียญปีพศที่ติดอันดับหนึ่งในสิบผลิตน้อย ในเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้าแบบหมุนเวียนแต่อย่างใดนะครับ ด้วยจำนวนการผลิตนั้นเยอะมหาศาลมากเลยทีเดียวนะครับ จำนวนการผลิตนั้นอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบแปดล้าน หกแสนหนึ่งหมื่นเหรียญนะครับ จึงทำให้ถ้าเป็นเหรียญปกติที่ไม่ได้มีลักษณะพิเศษอะไรนะครับ ในส่วนเรื่องราคาการซื้อขายณปัจจุบันนี้นะครับ ก็ยังไม่มีราคานะครับ ยังขายไม่ได้นะครับ ยังไม่เป็นที่นิยมนะครับ แต่เหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ มีแบบที่ได้พบเจอนะครับ ราคาไม่ต่ำกว่า สามพันห้าร้อย บาทนะครับ ถ้าเป็นเหรียญแบบที่ผมจะได้บอกไปนะ ต่อไปนี้นะครับ ซึ่งมีการพบเจอในเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ นั่นก็คือเหรียญที่ทำมาจากโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ โลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นั้นก็จะเป็นแบบสีทองเหลืองนะครับ แต่เป็นเหรียญหนึ่งบาทปีพศนี้นะครับ ก็จะมีราคานะครับ ถ้าเหรียญ ประเภทแบบนั้นนะครับ เรียกว่าเหรียญ ผิดเนื้อนะครับ เพราะปกติแล้วเหรียญหนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสามนะครับ หรือว่าปีพศอื่นนะครับ ก็จะเป็นโลหะคิวโปรนิเกิลแบบนี้นะครับ สี เงินแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นโลหะ สีทองเหลืองนะครับ หรือว่าเป็นโลหะอลูมิเนียมบรอนซ์นะครับ ก็จะมีราคานะครับ โดยเฉพาะ ได้พบเจอในเหรียญหนึ่งบาทปีพศนี้นะครับ และข้อสังเกตนะครับอีกอย่างนะครับ แบบเหรียญที่ผมได้ว่ามานะครับสำหรับเหรียญนั้นนะครับ น้ำหนักจะเบากว่าเหรียญหนึ่งบาทปกติทั่วไปนะครับ น้ำหนักจะอยู่แค่ สองจุดสามเก้า กรัมเท่านั้นนะครับ และก็ขอบของเหรียญนะครับ ก็จะบางกว่าเหรียญหนึ่งบาทพศนี้นะครับ น้ำหนักก็จะเบากว่านะครับ ตามที่ผมได้บอกไปนะครับ